สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำเรื่องรูปสามเหลี่ยม เราจะบอกฐานส่วนสูงและความสูงกันค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญมากๆ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆ ที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า สิบสอง แบบฝึกหัด หกจุดห้า ข้อ หนึ่ง ระบุฐาน ส่วนสูง และความสูง ข้อ หนึ่ง มีรูปสามเหลี่ยม น น ต ว มาให้ ให้บอกฐาน ส่วนสูง และความสูง ฐาน ก่อนที่เราจะรู้ฐานจะให้ทำการสังเกตส่วนสูงก่อนค่ะ ส่วนสูงก็คือ ส่วนที่ลากลงมาตั้งฉาก มีสัญลักษณ์มุมฉากเห็นไหมคะ ดังนั้นส่วนที่ลากลงมาตั้งฉากก็คือส่วนของเส้นตรงตออะไรคะ ตอยอ ส่วนสูง ส่วนของเส้นตรงตอยอ แล้วมีความสูงเท่าไหร่คะ ส่วนของเส้นตรงตอยอ มีตัวเลขกำกับอยู่ก็คือ สามจุดห้า สมจุด ดังนั้น ความสูง สามจุดห้า เซนติเมตร แล้วฐานล่ะคะ ฐานก็คือ เส้นที่ลากจาก จุดยอดมุมลงมาตั้งฉากกับฐาน ฐานนะคะ ก็คือจากจุดยอดมุม ที่ลากลงมา ส่วนสูง ส่วนสูงก็คือเส้นที่ลากจากจุดยอดมุม ลงมาตั้งฉากกับฐาน จากตอมาหายอมาตั้งฉากที่ส่วนของเส้นตรงอะไรคะ ส่วนของเส้นตรงนว ดังนั้นฐานก็คือ ส่วนของเส้นตรงนว ข้อหนึ่ง ตอบฐาน ส่วนของเส้นตรงนว ส่วนสูง ส่วนของเส้นตรงตย ความสูง สามจุดห้า เซนติเมตร อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ